ของหลานที่ส่งให้ ขอนำพอเทื่อละ3,000ส่งให้พ่อเทื่อละพัน
ใครอยู่ใครอยู่
ยังว่าใครก็มาขอซื่อๆดอกมันบ่มีทุน จ้า วันนี้ยายแอสิพามาแกงหน่อไม้นะจ้า มากินแกงหน่อไม้ องค์ประกอบของเฮาวัตถุดิบ น้ำยานาง แกงหน่อไม้ใส่แมงจีซอน มีแมงจีซอนผักอีตูผักขา เห็ดเผิงจ้าเห็ดเผิงฝรั่งมีผักเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงคาไล่อันนี้ก็บักบวบฝรั่ง อันนี้ข้าวเบียร์ของเฮาจ้า มาแกงหน่อไม้แซ่บๆน้ำยายแอ๋วจ้า เปิดไฟแล้วนี่หน่อไม้ลืมบอก ใส่ยานางน้ำยานางลงไป น้ำยานางสดแล้วจะนี่สดสดคั่นเอง บ่แม่นคั่นหรอกว่าปั่น ก็รอให้ มันร้อนจักหน่อยจ้ะมันเดือดจักหน่อย ร้อนแล้วเด้อจ้าใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดผึ้ง ใส่เห็ด แล้วก็ใส่ข้าวเบียร์เด้อจ้า ข้าวเบียร์กับข้าวเหนียวแช่น้ำเอามาตำใส่กับบักพริก มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่ ธรรมดาก็ใส่พอดี แกงจั่งใดก็บ่คือบ้านเฮาเนาะเห็ดนี่แกงหน่อไม้
อ่ะเปิดละ
ตอนนี้หม้อก็ฟดเป็นที่เรียบร้อย เอามาปรุงกันจ้าใส่น้ำปลาแดกลงไป ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้า ผงวิเศษ ผงวิเศษใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บ ใส่อีกจักหน่อย1 ทัพพี อุ้ย ตามด้วย แมงจีซอนจ้ะแมงจีซอน ใส่ลงไป เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้าเด้อมากิน แกงหน่อไม้น้ำยายแอ๋ว อันนี้ก็เป็นบวบ กับลูกโดดลงไปจ้า คนๆสักหน่อยหนึ่ง นัวนัวนัวแซ่บหลาย มาใส่ผักกันจ้า ผักขาผักอีตู ใส่ไปเลยจักสามกะละมัง อุ้ยสะอ่อนเด้ มาเด้อพี่น้อง ใครอยู่ไก่แวะมาเอาเด้อ มาเด้อจ้าคุณน่ะน้ำข้าวปุ้นก็มีจ้าเมื่อนี้ขนมจีน น้ำยายาแอลเฮ็ดไปแล้ว แซ่บนัวๆเปิดโลกจิโร่อีกแล้ว มาเลยพี่น้อง กินเด้อ แซ่บ อย่าเฮ็ดแห้งปวดที่แขนปวดเนาะกินจ้ำปวด
แซ่บเดียว
แซ่บบ่ล่ะ แมงจีซอนกับปลาแดกบอง แซ่บๆนัวๆจ้า แซ่บ